สวัสดีค่ะ วันนี้พี่รันมา นั่งรถบัสมานะคะ นั่งรถบัสมา ลงที่สถานีเอกิฮิบาริโอกะ ที่จะไปบ้านโตเกียวของพี่รันนะคะ พี่รันก็มาถ่ายว่าสถานีตรงนี้เป็นสถานี ที่พี่รันกำลังจะขึ้นบัสไปนะคะ ขึ้นบัสไปนะคะเห็นไหมคะขึ้นบัส สถานีญี่ปุ่นรถบัสจะเป็นแบบนี้นะคะจะเป็นแบบนี้แล้วก็มีเวลานะคะ มีเวลา อยากให้รู้นะคะว่าประเทศญี่ปุ่นสถานีรถบัสเป็นยังไงสถาเอกิเป็นยังไง ตรงนี้เป็นสถานีรถบัสของที่พี่รันจะ นั่งไปที่บ้านพี่รันที่ไซตามะนะคะเป็นไซตามะนะคะ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นเอกิติดเอกิเลยค่ะ ติดเอกิเลยนะคะ เดี๋ยวจะไปถ่ายรถไฟให้ดูนะคะ ติดเอกิเลยค่ะ นี่นะคะ รถบัสสถานีรถบัสที่จะไปบ้านพี่รัน แล้วก็มีสวนดอก สวนดอกสวยงามมากเลยค่ะ สวนดอกเดี๋ยวนะคะ แล้วก็มีที่จอดแท็กซี่นะคะ มีที่ จอดแท็กซี่ค่ะ นี่ก็มีเป็นสวนดอก สวนดอกไม้สวยงามมากเลยค่ะ สวนดอกไม้ พี่รันก็จะมาถ่ายให้ดูนะคะ แล้วก็นี่เป็นรถบัสนะคะ รถบัสประจำแต่ละคันแต่ละคันนะคะ ที่จะไปนะคะ ไปแต่ละ จุดหมายปลายทาง ไปแต่ละที่ละที่นะคะ แล้วก็จะมีสวนดอก สวนดอกสวยงามมากเลย สวนดอกสวยงามมาก พี่รันก็พามานะคะ พามาดู ว่า รถบัสประจำทางรถบัสนะคะก็จะมีป้ายให้ดูนะคะ ว่านี่ตรงนี้เป็นที่จอดแท็กซี่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นที่จอดแท็กซี่นะคะ เป็นที่จอดแท็กซี่ ก็จะถ่ายให้ดูนะคะ ก็ พี่รันถ้าพี่รันนั่งรถบัสมาจากบ้านพี่รันนะคะ พี่รันก็จะ มาลงตรงนี้นะคะ แล้วก็นั่งรถไฟไปที่บ้านพี่รันนะคะ ไปที่บ้านพี่รัน แล้วก็สองข้างทางก็จะเป็น ร้านอาหารนะคะ ร้านอาหาร ร้านอาหารนะคะ เป็นร้านอาหารเราพี่รันก็จะ มันจะได้ไม่เสียเวลานะคะ เราก็ถ่ายไปให้ดูว่า นี่ก็อีกสถานีหนึ่งนะคะ อีกสถานีหนึ่ง นี่ไปบ้านพี่รันนะคะฮิบาริโอกะก็เขียนคำนี้นะ อันนี้ ฮิบาริโอกะนะคะเขียนไปอีกที่หนึ่ง แล้วก็ ร้านอาหารก็มีร้านอาหารนะคะ พี่รันจะกินข้าววันนี้มานั่งกินตรงนี้ดีกว่ามั้งคะ กับข้าวน่าทานมากเลย อันนี้ก็ติดนะคะ ติดกับเอกินะคะ ติดกับเอกิ ติดกับเอกิเลยค่ะ เราสามารถ ไปได้นะคะ รถบัสเดี๋ยวรถบัสก็จะมานะคะ รถบัสก็จะขึ้นก็จะมา เขาก็จะมีแผนที่นะคะเขาจะมีแผนที่ให้ดูด้วยว่า เราจะไปตรงไหนนะคะ แผนที่ตรงนี้เราก็จะไปตรงไหน อันนี้เป็นสถานีฮิบาริโอกะนะคะฮิบาริโอกะเป็นสถานีรถไฟ ฮิบาริโอกะ แล้วตรงนี้จุดตรงนี้แหละที่พี่รันจะขึ้นไปที่บ้านพี่รันนะคะ นั่งไปประมาณ20นาทีนะคะนั่งไปประมาณ20นาที นั่งไปประมาณ20นาทีนะคะ ก็ถ่ายไปนะคะ ถ่ายไปให้ดูนะคะ ว่าพี่รันกำลังจะขึ้นรถบัส ทุกครั้งที่เวลานั่งรถไฟมาพี่รันก็จะทำแบบนี้นะคะทำแบบนี้ เดี๋ยวพี่รันจะพาไปนะคะ เราเจอแล้วใช่ไหมสถานีรถบัสของพี่รันรถ10นาทีจะมาคันหนึ่งค่ะนี่คนเขาก็รอขึ้นบัสกันอยู่นะคะ รอขึ้นบัสอยู่เดี๋ยวพี่รันก็จะ พาขึ้นไปที่เอกินะคะ พาไปที่เอกิ พาไปเอกิว่า ดูสิคะ ขึ้นไปค่ะ ขึ้นตามไปเลย ตามพี่รันมาเลยค่ะ วันนี้มาดูสถานีรถบัสนะคะสถานีรถบัสแล้วก็ สถานีรถไฟที่พี่รัน ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ นั่งจาก นิริมาแล้วก็มาลงตรงฮิบาริโอกะ แล้วก็นั่งไปบ้านพี่รันนะคะ สองต่อ ตอนนี้เรากำลังขึ้นบันไดเลื่อนไปนะคะ ขึ้นบันไดเลื่อน แล้วเอกิข้างในก็จะมีของกินนะคะ ของกินมากมายเลย มองเห็นทิวทัศน์สวยงามมากค่ะ มองเห็นทิวทัศน์นะคะ มันพี่รันชอบประเทศญี่ปุ่นแบบนี้แหละค่ะ พี่รันชอบ เพราะมันเห็นทิวทัศน์แล้วมันจะไม่เห็นรถบัสนี่เอกินะคะนี่เป็นเอกิแล้วก็จะเห็นรถบัสจอดอยู่ อันนี้ที่พี่รันถ่ายให้ดูเมื่อกี้นะคะ เป็นรถบัสนะคะ เป็นสถานีรถบัส รถบัสก็จะวิ่งตรงมาทางนี้นะคะ แล้วก็จะมาที่รับผู้โดยสารนะคะ แล้วพี่รันก็ อันนี้ก็ในเอกินะคะในเอกิก็จะมีของกินมากมาย ในเอกิก็จะมีของกินมากมายเลยค่ะ มีผู้คนเดินกันขวักไขว่ ขวักไขว่น่าดูเลย แล้วก็เดี๋ยวพี่รันจะไปนะคะ เข้าไปข้างใน ก็เข้าไปข้างในเอกินะคะ เดี๋ยวก่อน เข้าไปข้างในเอกิแล้วก็ เราต้อง เดี๋ยวนะคะ เราต้องตอกบัตรอย่างนี้นะคะ แล้วมันก็จะเปิดให้เราเข้านะคะ ถ้าเราไม่ตอกบัตรมันก็จะไม่เปิดให้เราเข้านะคะ มันไม่ให้เราเข้าแน่นอน เดี๋ยวพี่รันจะไปถ่ายรถไฟ รถไฟนะคะว่า รถไฟไปบ้านพี่รัน
これはまた、池尻汚い黄色い線の内側へお乗りください。
ดูซิว่า เราจะได้เรียนรู้ไปหลายๆอย่างนะคะว่า โอ้เห็นไหมคะรถไฟโอ้ แต่ละคันแต่ละคันนะคะ เราก็ลงมานะคะ แต่ละคัน แต่ละคันก็ลงมาค่ะพาเที่ยวค่ะพาเที่ยว พาเที่ยวเอกินะคะ แล้วก็สถานี
黄色い線の内側にお乗りください。
ของพี่รันนะคะ อันนี้กำลังจะนั่งรถไฟไปบ้านพี่รันที่โตเกียวนะคะ พี่รันนั่งรถบัสลงแล้วก็มันถ่ายข้างบนไม่ได้ใช่ไหมอันนี้ก็เอกิที่จะไปนะคะ นั่ง10ประมาณ15 นาทีนะคะ
内側でお待ちください。
เดี๋ยวรถไฟจะมาแล้วก็จะถ่ายรถไฟนะคะ ถ่ายนี่สถานีรถไฟก็ปิ้งปิ้งปิ้งมาแล้วรถไฟจะมานะคะ เราจับภาพนะคะ จับภาพรถไฟนะคะ โอ้โห น่าจะยาวนะคะ รถไฟนี่ โอ้มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ รถไฟ โอ้ เราก็จะถ่ายรถไฟนะคะ รถไฟมาแล้ว มาแล้วค่ะ รถไฟ นี่แหละพี่รันจะขึ้นคันนี้แหละค่ะ พี่รันจะขึ้นคันนี้นะคะ โอ้ สุดยอดเลย พี่รันก็จะขึ้นคันนี้นะคะ ขึ้นคันนี้ราคาไปนะคะ ขึ้นคันนี้ไป ขึ้นคันนี้ไปนะคะ ก็พอดีจะครบ8 นาทีคนก็ลงกันนะคะ คนผู้โดยสารก็ลงพี่รันก็ขึ้นต่อนะคะ อันนี้ไปอิเคบุคุโรนะคะ ไปอิเคบุคุโรค่ะ ไปอิเคบุคุโร โอเคพี่รันก็จะขึ้นต่อข้างในก็เป็นแบบนี้นะคะ ข้างใน ข้างในผู้โดยสารเป็นแบบนี้นะคะ ผู้โดยสารเป็นแบบนี้ โอเค ขอบคุณมากค่ะ ไงเจอกันคืนนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ